เด็กอนุบาลวิ่งไล่พี่ประถมนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ เนี่ย นักเรียนหญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้า สีน้ำเงินค่ะ เด็กอนุบาลวิ่งไล่พี่ วิ่งไล่พี่ปอไหนนะลูก พี่ปอไหนอะ เด็กเล็ก ไล่เด็กโต ทำไมอ่ะ ทำไมเขาวิ่งหนีเพราะอะไร อะเพราะอะไรลูก ฮะฟ้าใส เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าทำไมถึงวิ่งไล่พี่เขา ไม่เบานะ ทำไมหนูวิ่งไล่พี่เขาลูกเพราะอะไรลูก เพราะอะไรลูก เพราะอะไร
เขาว่าไปมาตีหนูหนูกลางห้องพี่หนูก็มา ก่อนหนู
อ่ะสรุปแล้วเขามาตีหนูก่อนเหรอ
ค่ะ
เหรอ โอ้ ทำไมอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวคุยไปถามนะว่าทำไมถึงมาทำร้ายหนูนะ
ค่ะ
อ่ะไปอะไรนะ
น้องเฟรนช์ฟราย
น้องปา
น้องเฟรนช์ฟราย
อ๋อเฟรนช์ฟรายมาเฟรนช์ฟรายครูจะพาเธอไปถามว่าทำไมเขาถึง เฟรนช์ฟรายครูเห็นเธอวิ่งหนีเขาทำไมเธอวิ่งหนี
น้องเขาจะโยนก้อนหินใส่พวกหนู
เพราะอะไรเธอไปทำน้องเขาก่อนใช่ไหม
น้องเขาโยนรองเท้าใส่เขาโยนรองเท้าใส่หน้าอกของหนูก่อน
ใส่หนูก่อนค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เฟรนช์ฟรายทำไมหนูต้องไปโยนรองเท้าใส่หน้าอกพี่เขาไม่ดีนะ
แล้วน้องเขาก็ยกนิ้วกลางใส่พวกหนูด้วยค่ะ
ว่าเขาก่อนมาดูครัวใส่หนูก่อน
อ๋ออะไรนะ
ขอมาดูครัวใส่หนูก่อน
อะไรใส่หนูก่อนอ๋อเอามายกนิ้วกลางใส่เหรอ
ว่าพี่เห็นแบบนี้
หนูยังไม่
อ๋อ ยังไงนะยังไงนะเขายกไงนะ
เขาว่าหนูไม่มีเลยกลับห้อง
อ๋อเขาว่าหนูเขาว่าอะไรมั่ง
เขาก็มาไล่หนูกลับห้อง
อ๋อพวกเธอไล่เขากลับห้องเหรอ
ไม่ค่ะ
อ้าว แล้ว
น้องเขาโยนรองเท้าใส่หน้าอกหนูแล้วน้องเขาก็เดินกลับไปเลย แล้วหนูก็บอกบ๊ายบายนะคะ
อ๋อแล้วเธอก็วิ่งหนีเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเขาจะโยนอะไรนะรองเท้าใส่อีกแล้ว
อ๋อจะ
น้องเขาก็ไปหยิบก้อนหินมาโยนใส่พวกหนู
รองเท้าอยู่ไหนรองเท้าใครอ่ะ
รองเท้าน้อง
รองเท้าน้อง
อ๋อเดี๋ยวรองเท้าตัวเองใส่เขาทีหลังไม่เอานะรองเท้ามันเป็นของไม่สะอาดเป็นของต่ำเขาจะไม่โยนใส่กันนะลูกนะนะเฟน
หนูจะกลับห้องพี่หนูก็เอารองเท้าหนูไป
อ๋อพี่หนูก็รองเท้าหนูไปแล้วพี่คนไหนอ่ะ
เพราะว่าน้อง
อ๋
เขาจะ
อพี่
ใส่
อ๋อหมายถึงเธอจะเอารองเท้าเขาไป
ไม่ใช่ค่ะน้องเขาจะโยนใส่พวกหนูแล้วพวกหนูก็เลยเอามา
แล้วเธอจะไปกลัวอะไรเขาเธอวิ่งหนีทำไมถ้าหลังไม่ต้องวิ่งหนีนะ
น้องเขาจะโยนก้อนหิน
อ๋อจะโยนก้อนหินไม่ได้นะเฟรนช์ฟรายจะไปโยนก้อนหินใส่เขาถ้าหัวแตกเนี่ยเฟรนช์ฟรายถูกตำรวจจับนะเข้าใจไหม
หนูจะไปฟ้องคุณครูเขาก็ มาเอาก้อนหินใส่หนูก่อน
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ยังไม่ได้จับเลย
อ๋อเขาจะไปฟ้องคุณครูว่าเธอเอาก้อนหินใส่เขาก่อนไหนดูสิอ๋อ อ๋อมันเป็นนานแล้วแม่
นี่มันเป็นนานแล้ว
ไหน ไหนไหนอ๋อมันเป็นนานแล้วเหรอเนี่ยมันเป็น
แล
อ๋อ้เป็นนานแล้ว
ว
มันเป็นนานแล้ว
ยังไงอะ
เป็นนานแล้วนั่นแหละสวัสดีค่ะ อ่ะสรุปแล้วใครทำใครก่อน
น้องค่ะ
เขาบอกว่าเฟรนช์ฟรายทำก่อนแต่เฟรนช์ฟรายว่าบางเธอยกนิ้วกลางใส่เขาก่อนว่างั้นแหละ
ยกแบบนี้ค่ะ
อ๋อเนี่ยอันนี้คือ love อันนี้คือรัก อันนี้คือรัก อันนี้รักนะ
ล็อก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 ค่ะ
นี่ I love you I love you I love you นะเขารักเธอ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 เข้าใจไหมเขาไม่ได้ว่าเธอควายโอ้เขาไม่ได้ว่าเธอ buffalo หรอกเข้าใจไหม เขานึกว่าไปด่าเขาว่า buffalo เข้าใจไหมนะ เออ สรุปแล้วยังไง
น้องเขา
อ่ะสรุปแล้ว พี่เขาบอกว่า เข้าใจผิด เขายกนิ้วอ่ะคือรักเข้าใจไหมเข้าใจไหมมันไม่ใช่ควาย อันเนี้ยเนี่ยรักใช่ไหมนี่รักเขานึกว่ายกนิ้วเดียว เขามองไม่เห็น
หนูว่าพี่เป็นหัวใจ
อะไรนะ
หนูว่าพี่เป็นหัวใจ
อ๋อ เขาทำเป็นหัวใจ อะไรไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เป็นเอาเป็นหัวใจแสดงว่ารัก ถ้าเป็นหัวใจถึงรักเอาต่อไปทำหัวใจนะ อย่ายกนิ้วนะไม่ชอบ มันใกล้กับไอ้ buffalo เข้าใจไหมมันใกล้กับคาราบาวนะเข้าใจไหม
คาราบาว
ถ้ารักต้องทำอะไร รูปอะไร หัวใจทำยังไงลองทำที่หัวใจอ่ะเออต้องทำอย่างนี้นะ นะแสดงว่าหนูชอบหัวใจมากกว่าชอบยกนิ้วใช่ไหม เออ ต่อไปถ้าบอกรักต้องทำยังไงต้องทำอย่างนี้นะหัวใจนะหัวใจนะโอเคนะอ่ะสรุปแล้ว น้องเข้าใจผิด นะ สรุปแล้วเธอเข้าใจผิดใช่ไหมอ่ะโอเค หนูเข้าใจผิดนะสรุปแล้ว พี่เขายกยังไง love ต่อไปไม่ต้องยกแบบนี้นะน้องอย่าคิดว่าเป็นบักคาราบาว ต้องยกหัวใจแบบเนี้ยแบบมือนะโอเคนะ อ่ะ ใครอยากขอโทษใครก่อน ใครอยากขอโทษใครก่อนจะให้น้องขอโทษหรือให้พี่ขอโทษ
ให้พี่ขอโทษ
อ๋อให้พี่ขอโทษก่อนมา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 เอาขอโทษน้องเขาหน่อยเร็ว มามาขอโทษน้องเขาก่อนเร็วมายืนตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะ อ่ะนั่งแบบครูเนี่ย นั่งแบบครูเนี่ยเออนั่งแบบครูเนี่ย อ่ะ พี่พี่ พี่พี่ขอโทษนะพูดพร้อมกัน
ขอโทษ
อ่ะขอโทษนะน้องเฟรนช์ฟรายเขาชื่อเฟรนช์ฟรายนะพี่พี่ขอโทษนะไม่ต้องไหว้ก็ได้ อ่าเฟรนช์ฟรายก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อ่ะอ่ะ เออต้องทำท่า mini heart เนาะ ห้ามท ถ้ายกนิ้วแบบอย่างนี้ไม่เอา อุ๊ย เออ เป็นนี้ไม่เอา เขาไม่ชอบ เขานึกว่าเป็นบัฟฟาโล เอาโอเคนะ เธอก็ขอโทษพี่เขาเหมือนกันที่ไปเอาเกิบดึกพี่เขา โอเคนะ ขอโทษพูดสิ ขอโทษจ้ะ เออ ไหว้สวย อ่ะ ขอโทษอีกทีนึง ขอโทษอีกทีนึง ไหว้สวย โอ้ น้องขอโทษแล้วไป ไม่กิน เอา 5 บาทหรือ 10 บาท
10 บาท
อ๋อ เอา 10 บาท บอกเอา 5 บาทหรือ 10 บาท บอกเอาเท่าไหร่นะ 5 บาทหรือ 10 บาท เอา 5 บาทก็ได้เนาะ เอาไปไปไป ครูให้ขนมสองอัน 10 บาท เอานี้ เป็นอะไร เป็นลูกอมหรือเป็นนม เออ ทิชชู่ อะไรอีก อะไรอีก เฟรนช์ฟราย
จะเก็บเงินอยู่เนาะ
ขอเอาทิชชู่ก็ได้
เอาทิชชู่ก็ได้เหรอ จะเอาไปทำไมทิชชู่คะ
จะเอาไปเช็ดขี้มูก
เอาไปเช็ดขี้มูก โอ้ย เธอคืออนามัยแท้ เช็ดขี้มูก โอเคค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจ่ายให้ค่ะ ค่ะ แล้วหนูไปเรียนนะลูกนะ โอเคนะ ไป ไปได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ไป